ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับตอนนี้ก็พานนจุนนะครับ ไปรับเจเจที่โรงเรียนนะครับนะวันนี้ก็เป็นวันศุกร์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับไม่สบายสิครับ
สวัสดีครับ
จุนไม่สบายสิครับป่วย
เฮ้ยสบาย
ยังงานโรค
ต่อใจหมดเลย
นี่สิครับ
เด็กไม่สบาย
นี่ครับยังสนนะสิครับยังสน
เด็กไม่สบาย
นี่เด็กไม่สบายสิครับนะ พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลจันฮีมาแล้วสิครับเมื่อวาน
ไม่เอา
วันก่อนนะครับนะก็อาการก็ ไม่ค่อยดีขึ้นเดี๋ยวจะพาไปพ่นยาสิครับเดี๋ยวจะพาไปโรงพยาบาลต่อ
เหมือนเขาร้อนใน
ไปรับเจอพัดแล้วก็จะพานนจุนไปพ่นยาสิครับนะที่โรงพยาบาล
ไม่ลงไปนั่งนะ
นะครับโรงพยาบาลที่เราเคยประจำ
ขอบอก
วันนั้นไป โรงพยาบาลที่ยันฮีนะครับนะ
นั่งนี่มามาทำนี่
ก็ยังไม่ดีขึ้นเดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งซึ่ง
มาทำให้มาทำให้
เป็นโรงพยาบาลที่นนจุนนะครับนะไปรักษาประจำแล้วก็
เอ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เหมือนถูกกับยา
โอ้ย
มันถูกกับยา
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนั่งดีๆนะ
นี่ครับเดี๋ยวก็แล้ว
อุ้ย
มาไปเขามาไปเขา ไปเขา
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ปรับไม่ไหวอ่ะ
ขี้มูกไหลพี่ครับขี้มูกไหลครับ <coughs> ไปบ้านลุงทอม2 วันเป็น2 วันเลยเป็น2 ครั้งแล้ว ไม่รู้ว่าแพ้กิ่งเกสรหรือว่าแพ้ยุงกัดหรือเปล่า ไอ้สิครับนี่ก็
ยุงกัดสอง
จน ทักทายพี่มาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนป่วย
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปไอ้ข้าป้าท่ากันถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เร็ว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 
ถ่ายรูปก่อน
ไปนั่งกันตรงนั้นลูกสกปรกลูก
ตาช้ำไปหมด
ตาช้ำหมดเลยตาบวมไหมพี่ครับ เหมือนร้อนในพี่ครับเป็นร้อนในขี้ตาออกมาเยอะมากเลย
เป็น ขี้ตานะ
ต้องคอยเช็ดขี้ตาตลอดเลยพี่ครับนะ
ตอนไหน
เดี๋ยวจะพาไปหาคุณหมอให้พ่นยานะครับ
โอ้
ให้คุณหมอพ่นยา นะครับ
อุ้ย
แล้วก็จะดีขึ้น
โอ้
วันนี้ก็กำลังพานนจุนนะครับพี่ครับรถติดมากครับนี่
โอ้ขึ้นมาแล้ว ไม่เอาอย่ามันเลอะสกปรก
ไปรับเชื้อพัดนะครับรับเชื้อพัดที่ โรงเรียนนะครับนะโรงเรียน
เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำ
ทิวไผ่งามทุกท่าน
เดี๋ยวทำ
เอา จุนไปทำไงนะลูกเอ้ย
จะลงไปนอนล่าง
จุน ไม่นอนงั้นนะ
หายใจเลยหายใจปาก
มาเอาขึ้นมาหน่อยสกปรก
ไม่ยอม
โจรขึ้นมาเลยนะถ้าไม่ขึ้นมาไม่ป้าให้พาไปเที่ยวแล้วกลับบ้านแล้ว
เราป๋าดุป๋าตีแล้วป๋าดุแล้วป๋าดุแล้วอุ้ย
ป้าไม่พากลับบ้านแล้ว ไปลงนอนพื้นในงานสกปรก
ป๋าดุไงป๋าทำไงป๋าดุแล้วปิดหน้า
ปิดหน้าปิดหน้าต้องดูต้องอะไร
ป๋าดุแล้วโอ้ยหนาว
ง่วงก็นอนเอาหานอนนอนนอน ง่วงก็นอนง่วงนอน
จุ๊บไปไหนอะจุ๊บไปไหนแล้ว
นี่ครับคนป่วยทางสารเลยพี่
จุ๊บมา
จบให้น้องหน่อย
ล้างมายังล้างมายัง
แก้ว
บอกจุ๊บมา
เนี่ยหลัง
เดี๋ยวจะไปนี่ครับคนป่วย
เป็นสีชมพู
ไม่สบายมา3 วันแล้วพี่ครับประมาณ3 วัน ก็ไม่ดีขึ้นครับก็จะไปพ่นยาให้พี่ครับ
เอามา
พาน้องไปพ่นยาให้พี่
น้ำกดน้ำ
เอาน้ำไป
นะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินทางให้พี่ครับนะ ไปรับเชื้อพัดที่โรงเรียน
เอานมใส่ปะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงเรียนนะครับพี่ครับนะวันนี้ขาออกไปเมืองกาญรถติดมาก นะครับ
ลงไม่ต้องชนข้นมาก
ต้น ถึงเลยเจ๊แล้วเรามาดู วินาทีสองพี่น้องเจอกันนะพี่ครับ ถึงเลยเจ๊เจ๊แล้วนี่ไงถึงเลยเจ๊เจ๊แล้ว
เจ๊อยู่แล้ว
ถึงเลยเจ๊เจ๊แล้วนะครับนะ
อืม
วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับพี่ครับมารับลูกกลับนะ ถึงแล้วจุน
เจ๊ แล้ว
จุนครับพี่จุนครับ
เจ๊ไป
มองใหญ่ไหนเจ๊เจ๊วะ
ไหนเจ๊ไหน
ไหนเจ๊อยู่ไหนครับ
เจ๊ไหน
เจ๊เจ๊อยู่ไหนครับดูดิ
ไหนเจ๊ไหน
ดูเจ๊เจ๊สิ
โอ้ย
เอาเจ๊ดูเจ๊เจ๊ดิ
เจ๊ไหนเอ่ย
เจ๊อยู่ไหน
อ้าวเจ๊ไหน
วันนี้เจ๊เจ๊เรียนพิเศษลูกเลิก5 โมงนี่เรามาก็5 โมงพอดีเลยโอเค
เจ๊ไหนเจ๊
ดูเจ๊เจ๊ไหนดูดิ ดูหาเจ๊เจ๊ดิ จุนหาเจ๊เจ๊ดิครับนี่ห้องเจ๊เจ๊อยู่นี่ ดูไงเจ๊เจ๊จุน
เจ๊ไหนฮัลโหล
เจ๊เจ๊เจ๊ดิ ใช่เจ๊เปล่าดิ
เอ๊ะ
ดูเลยเจ๊เจ๊เปล่าดิ ห้องปิดแล้วเรียนเสร็จแล้ว
ไปหรอใช่เจ๊หรอ
ใช่เจ๊เปล่า
ไม่ใช่เจ๊ไปห้อง
หืม โอ้ไงโอ้ยืนรอเลยวะเนี่ย
โอ้โห ไปรออยู่ไหนแล้วล่ะ
ดูดิ ดูเจ๊เจ๊เปล่าดิ
โอ้ชิว อุ๊บ
ดูเจ๊เจ๊เปล่า
เจ๊มายัง
เจ๊มายังดูดิ
เจ๊มายัง
กับหอของเจเจ นะครับนี่หอเจเจนี่ลูกเห็นไหม นี่ครับหอเจเจแล้ว
ไปปะ เดี๋ยวเจ๊มา
นี่ครับพี่ครับเจเจมาเจเจมา
เจ๊มา
เดินขี้ตาขี้ตา
ไป
อ้าวทิ้งแล้ว ทิ้งแล้ว
ทิ้งทำไม
นี่สิครับก็มาอยู่แล้วครับนะอยู่ที่ โรงเรียนชิวไผ่งามนะครับนะมารับลูก จะพัดโทรตามแต่4 โมงแล้ว ฮะ เอาเดี๋ยวก้อยอ่ะ
อุ้ยไม่ได้แล้วเพราะจอกนะ
ขอไม่ได้นะขอไม่ได้นะ
เจ็บเลยไม่เอา อย่าไม่เอาครับ
โดน
ดู
คุยกับป๋าคุยกับตีสิ
เวฟตี
นี่
อุ้ย
อะไรภาษาอะไรของเขาเนี่ย
เดี๋ยวเจ๊อยู่นู่น
ดูเจ๊ดิ
เดี๋ยวเจ๊อยู่นู่นนู่นดูดิ
ดูสิครับเดี๋ยวเรามารอดู
เอ๊ะเจ๊อยู่นู่น
เจเจกันว่าเจเจเป็นไงบ้างสิ เขาเห็นรถเขามาเองนะสิครับ
เจ๊อยู่นู่น
ดูเจ๊ดิดูเจ๊ดิ จูน
ไม่สนใจเลยนะ
ไม่สนใจเจ๊เลยนะ
สนใจเลยนะ ในมือน่ะเห็นไหมในมือแล้วน่ะ
ที่มือที่มือที่มือ
อ๋อโอ้ย ในมือนะ ฮะ
มาสิครับเดี๋ยวผมดูลูกก่อนนะครับพี่ มาดิค่ะ
โอ้ยหนูสูงเกิน
นี่มาพี่น้องเจอกันโอ้ยวินาทีพี่น้องเจอกันโอ้ยดีใจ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 
เอาตุ๊กตาน้องหน่อย
พี่น้องดีใจดีใจดีใจ
เป็นไม่สบาย
ใช่ ดีใจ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 
ให้ลงไป
รอด้วย
สบายเดี๋ยวสิเดี๋ยวหนู
มาแล้วสิครับพี่น้องเจอแล้วครับ ไม่ได้พี่จูนชอบแกล้งชอบแย่งเจ๊
เอาให้น้องยืม
มาสิครับถึงแล้วครับเจอกันแล้วเอ้ยเจอ กันแล้วนี่เจอไม่สบายป่วย ไปครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน ก็
อย่าทำแผลหนูแรงนะหนูไปฉีดวัคซีนมา
โอ้โหชิวซีได้มาลูก
โอ้ยเจ็บป่ะ
จบป่ะ
ไม่
แก้มโอ้แต่ไหนเล่า FC ฟังเนี่ยฉีดยังไง
คิดยังไง
ที่แบบหนูที่แรกหนูร้องไห้ไม่กล้าทีนี้หนูก็ให้หมอฉีดอ้าวเสร็จแล้วเหรอ
อ่ะเสร็จแล้วเหรอ
แล้วก็แจ้งให้ต่อ
1 2 3 4 5เสร็จแล้วบางครั้งก็มาถึง
เอางงเลยใช่ไหม
หาไม่เจอห้าเหรอ นี่ครับสี่ครับ ฉีดวัคซีนมาเจ็บไหมลูก
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บเนาะ
ไม่รู้สึก <laughs> รู้สึกแค่เจ็บเจ็บมันมดกัดนิด
โอ้ยก็มาจัดนิดเดียวเองเหรอ
มดกัดแบบตัวเล็กแค่เนี้ย
นี่ดีครับพี่น้องเจอกันนี
ไม่ฉีดวัคซีน่อะไร
คน
หนูไม่รู้อ่ะคุณหมอเยอะเลย
ป่วย คนจุนป่วย
ไข้หวัดใหญ่
มันน่าจะเข้าไปแค่
ไข้หวัดใหญ่ลูกสายพันธุ์เอ
เนี่ยหนูมีนี่ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ย
มี
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เอา
ป้าหนูฉีดตรงเนี้ย
ไหนตรงไหน
เนี่ย
เจ็บไหมลูกเจ็บไหม
ปีนไปไหนคะ
ไม่เจ็บรูเย็กเย็ก
ไม่เจ็บไปเหรอ
ไม่มาแล้วใช่ไหม
อุ๊ย
โจน
ไม่เจ็บไปเหรอ ไปอยู่กับพี่แก้วไปข้างหลังพี่แก้ว
ไม่กล้าแล้วไป
พี่ก็มารับแล้วพี่ครับนนจุนก็งองงี้เง่านะครับนะ พรุ่งนี้มีโปรแกรมจะพาเชพัทไป นะครับก็มี โปรแกรมที่จะพาเชพัทดีใจไหมลูกวันหยุด
ดีใจค่ะ
ฮะ
ดีใจ
เดี๋ยวป๊าป๊าจะพาไป บางแสน โอเคไหม ไปกินปูบางแสนโอเคไหม
ป้า
โอเคสิครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้สิครับนะนนจุนงี่เง่านะสิครับ สวัสดีครับ